หลวงปู่สวง ออยเตียนสรู ออยเพิ่มพูนบายติ๊กเจีย ที่เราเคยได้ยินบ่อยๆ ออยเตียนสรูแปลว่า ให้ทานมีความสุข พรที่หลวงปู่สวงให้เราตลอดมา บายติ๊กเจียแปลว่า ข้าวน้ำดี หมายถึง ให้อยู่ดีมีสุข อุดมสมบูรณ์ด้วยความพอเพียง ท่องคาถาหลวงปู่สวง พร้อมอธิษฐานจิต ขอพร บนบาน แนะนำให้จุดธูป9 ดอก หรือไหว้สักการะ ทั้งเช้า และก่อนนอน ขอเรื่องโชคลาภ เงินทอง การงานธุรกิจ ให้ราบรื่นรุ่งเรืองก้าวหน้า คาถาหลวงปู่สวง เทวดาเดินดิน คำนมัสการบูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพร นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา อริยะองสวง สัมปันโน ยะถาพุทโมนะ นะโมพุทธายะ อะหังนุกา คาถาหลวงปู่สวง คำนมัสการ บูชาตั้งจิตอธิษฐานขอพร นะโมสามจบก่อนแล้วว่าตามนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มหิทธิโก มหาลาโภ อหังปูเชมิสิทธิลาโภ นิรันตลัง คาถาหลวงปู่สวงตั้งจิตอธิษฐานขอพร พุทธังประสิทธิ ธัมมังประสิทธิ สังฆังประสิทธิ อริยองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังประสิทธิเม สาธุ สาธุ สาธุ